ตอบคำถามข้อนี้นะครับ รายรับ หมื่นเจ็ดพัน แต่มีค่ารถกับสินเชื่อรวมกันประมาณ สี่พัน อย่างนี้มีโอกาสซื้อบ้านได้ไหม และวงเงินได้เท่าไหร่ครับ ผมไม่แน่ใจว่าคำว่าสินเชื่อเนี่ยมันคือสินเชื่ออะไรเนาะเพราะว่าสินเชื่อมันมีหลายรูปแบบ เอางี้ละกันผมมองว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าบัตรเครดิตละกันนะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกคนก็จะมีเรื่องสินเชื่อบัตรเครดิตเดี๋ยวผมกดตัวเลขให้ดูก่อนเลยกันเงินเดือนหมื่นเจ็ดพันลบ สี่พัน ก็จะเหลือประมาณ หมื่นสามพัน เนาะหมื่นสามพัน ถามว่าซื้อกู้บ้านได้ไหม ถ้าหลังแรกก็กู้ได้ แต่จะได้ไม่เยอะ สมมุติว่าเงินเดือน สามพัน เนี่ยเขาจะมองอย่างนี้นะครับ ถ้าซื้อหลังแรกเดือน หมื่นเจ็ดพัน เขาจะหักภาระเราออกไปก่อน ภาระเราตอนนี้ก็คือมีรถ สองพัน เข้าใจอย่างนี้นะ สินเชื่ออีก สองพัน ก็เป็น สี่พัน ฉะนั้นก็คือ หมื่นเจ็ดพัน ลบ สี่พัน จะเหลือที่ หมื่นสามพัน แล้ว หมื่นสามพัน ยังไม่พอนะครับเขาก็จะมองว่าไอ้ตรง หมื่นสามพัน เนี่ยมันจะต้องโดนหักเรื่องค่าใช้จ่ายประจำเดือนประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเนี่ยเขาจะเอาแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หมื่นสามพัน มาคิด ฉะนั้นก็ลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย เราตีง่ายๆนะล้านละ เจ็ดพัน ละกันนี่ เจ็ดพันแปดร้อย ก็ตกประมาณน่าจะประมาณล้านหนึ่งล้านสองโดยประมาณนะครับที่เราจะสามารถได้วงเงินจากธนาคารได้ แต่ทีนี้มันยังมีอย่างอื่นเข้ามาเกี่ยวปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสินเชื่อบุคคลธรรมดาหรือบัตรเครดิต ถ้าเราจะซื้อบ้านธนาคารเขาจะให้เราปลดตัวนี้ไปก่อนถือว่ามันเป็นสินเชื่อที่มันเป็นเงินเสียธนาคารส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเรามีวงเงินหรือว่าผ่อนธนาคารที่สมมติวงเงินหนึ่ง หนึ่งแสนแล้วเราผ่อนอยู่ประมาณสัก เจ็ดหมื่น หรือ แปดหมื่น หรือว่าอันเนี้ยวงเงินสินเชื่อธนาคารที่เขาให้เนี่ยประมาณสัก หมื่น แล้วเราใช้ไป สองพัน หรือพูดง่ายๆคือเราใช้ในวงเงินเกือบเต็มวงเงินไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ธนาคารก็จะให้ปลดตัวนี้ไปก่อนเพื่อที่จะให้เครดิตเราเนี่ยใสสะอาดแล้วจากนั้นเนี่ยเขาถึงจะไปเช็คเครดิตบูโรให้เราถ้าเกิดเราผ่อนตรงปกติอะไรพวกนี้นะเราก็สามารถที่จะใช้เครดิตที่เหลือเนี่ยซื้อบ้านได้กู้ซื้อบ้านเนี่ยมันมีอะไรที่มันมากกว่านี้เนาะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราไม่สามารถตอบได้ว่ากู้ได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าในข้อมูลประมาณนี้ซื้อได้แต่ถ้าแนะนำส่วนตัวคือเดือน หมื่นเจ็ดพัน ผ่อนรถแล้วมีสินเชื่อแล้วไม่แนะนำให้ซื้อบ้านนะครับถ้าชอบความรู้ดีๆอย่างนี้ก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับ